สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลาช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมาอัปเดต เล่าประสบการณ์การแคมปิ้ง รวมถึง Work Life Balance การใช้ชีวิตอื่นๆด้วยนะครับ ครับผม สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็เหมาะแก่การไปแคมปิ้งอยู่นะครับ เพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่อากาศจะดีนะครับ ไม่ร้อน มีฝนตกปรอยๆอย่างเงี้ย ก็ถือว่าได้บรรยากาศเลยทีเดียว นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับ ในช่วงที่เขามีประกาศกรมอุตุนี่ จริงๆคือวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด คือเขาประกาศนะว่ามีพายุเข้านะครับ อันนี้ก็ รบกวนท่านนักแคมปิ้งนะครับ ก็ดูว่ามันจะเข้าไปใน จุดหรือในพื้นที่ที่เราจะไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าพายุเข้านี่ทั้งลมทั้งฝนนะครับ อาจจะทำให้เกิด อันตรายได้นะครับ แต่ว่าก็คงจะเหมาะสำหรับสายลุยนะครับผม สายลุยนี่คงจะต้องมีการเตรียมการ อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรง ของร่างกายจิตใจ ความแข็งแรงของ อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หรืออุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงคาแคมป์รูปแบบต่างๆนะครับ ก็ต้องมีความแข็งแรงเพียงพอ ต่อการรับแรงลมพายุนะครับ อันนี้ก็คือสถานการณ์นะครับ ครับสำหรับบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ใช้งานมาได้ หนึ่งปีกับอีกแปดเดือนกว่าๆแล้วนะครับ กางมาได้ เจ็ดสิบสอง คืนแล้วนะครับ เจ็ดสิบสอง คืนนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะให้ได้สัก สองปีนี่ จะให้ได้สักแปดสิบคืนนะ ปีแรกได้ห้าสิบ ปีที่สองจะให้ได้สักสามสิบนะครับ ปีที่สองนี่ได้ยี่สิบสองคืนแล้วนะครับ ก็น่าจะ พอมีเวลาเหลืออีกนิดน่าจะ พอทำได้อยู่นะครับ ครับสำหรับบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ตัวตู้นอน ได้มาจากธาดาบ้านบนรถนะครับ เป็นตู้มือสองรีโนเวทนะครับ อ่า เป็นตู้มือสองรีโนเวทหรือจะเป็นตู้ต้นแบบรีโนเวทใหม่ นะครับ ก็ได้มาทั้งชั้นบนชั้นล่าง เทอเรสหน้าหลังออนนิ่งซ้ายขวา มุ้งลวดผ้าม่าน ถังน้ำปั๊มน้ำ แอร์มุ้งนะครับ ออนนิ่งซ้ายขวา นะครับ เทเลสหน้าหลังนะครับนี่คือส่วนต่างๆ ที่เราได้มานะครับ ก็ได้มาในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่เราได้มาแจ้งลงเล่มเป็น ตู้บรรทุกนะครับผม ใช้เวลาแจ้งสัก สามสี่ ชั่วโมงก็เสร็จ นะครับเข้าขับรถไปตรวจสภาพที่ขนส่งได้เลยนะครับ รถของเราใช้รถพื้นฐานจากไททันนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ไมเวก สองพันสี่ร้อย ซีซี ตอนนั้นเราซื้อมา ราคาตอนนั้นประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับ เราก็ดาวไป สองหมื่น กว่าผ่อนอีกเดือนละ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอันนี้ก็ ส่งมาเรื่อยๆได้ สี่ห้า ปีแล้วนะครับยังไม่หมดงวดนะครับ อ่ายังไม่หมดงวด ก็ ใช้หนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไป ท่องเที่ยวด้วยนะครับก็ work life balance แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อสักครู่นะครับผมก็ได้ไปเปิด ไฟล์ในฮาร์ดดิสก์เก่าๆนะครับที่ผมได้ทำ หนังสือเสียงไว้เล่มหนึ่งนะครับ ก็ฟังดูก็ยังไม่จบแล้วครับแต่ว่าก็เลย ออยากจะมา พูดถึงนะครับ มันจะเป็นหนังสือที่ผมเขียนก็คือ ออม และลงทุนนะครับ แบบ เบื้องต้นเนาะอ่าก็เป็นสิ่งที่เราได้เขียนขึ้น ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ทีนี้มาเปิดฟังตอนนี้ ปีหกแปด เจ็ด หก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณหกปีแล้ว ที่เราได้เขียนมานะครับ ความคิดบางอย่างก็ ยังคงเดิม ความคิดบางอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ เช่นบางอย่างเราเองก็ทำไม่ได้ตลอดนะครับ อย่างเช่นถ้าเราวางเป้าหมาย อย่างง่ายๆนะถ้าเราวางแผน ในการเขียนหนังสือแนว how to นะครับ ผมก็ไม่ได้เขียนมา แบบเป็นจริงเป็นจังนะก็น่าจะมี สี่ห้า ปีแล้ว นะครับอันนี้ก็ทำให้เห็นถึง การเปลี่ยนแปลงนะ อ่าเราอาจจะเคยพูดไว้ว่าเราเคยทำ เราจะทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หันมาทำการการพูดคุยลง YouTube แทนอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ของตัวเราเองนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ชีวิตคนเราอาจจะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นะครับ แต่ว่าก็มีบางอย่างนะ ที่มันยังยังคงใช้ได้อยู่นะครับ เช่นอาจจะในเรื่อง ของการวางแผน ทางการเงินส่วนบุคคลนี่แหละ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการขยันขันแข็งในการทำงานการเก็บออม นะครับการแบ่งสัดส่วนในการลงทุนนะครับ การลงทุนแบบ ซื้อที่ดินหรือจะเก็บเงิน ซื้อกองทุนทองคำอะไรต่างๆลักษณะนี้ หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ ก็ถามว่า แปด เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ แต่แน่นอน เวลาประสบการณ์ จังหวะ ราคาซื้อขายก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับ แต่การเรียนรู้ของเรานะก็อาจจะมีการผิดพลาดได้ เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่า สิ่งที่เราทำอยู่ ในอดีตก็หลายอย่างนะอย่างที่เราทำแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จ ก็หลายอย่างเช่นเดียวกันนะก็ได้เป็นประสบการณ์ไป นะครับส่วนบางอย่างก็อาจจะพอ สำเร็จพอก้าวเดินมาได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การไม่เดินเนาะมันก็ยากอยู่ครับ ที่จะเจอที่จะเห็น เพราะฉะนั้นการที่เดินออกค้นหาหา สิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็พอทำให้เรา มีช่องทางเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เองเราเองก็ได้เรียนรู้ ผมเองก็ได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตจริงๆนะครับบางทีสิ่งที่เราทำนี่ มันยากนะอ่ามันยากที่จะตัดสินใจ นะครับอย่างวันนี้ก็ถ้าพูดถึงก็ ก็ต้องได้ไปหาที่ปรึกษานะ อ่าเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนะครับบางอย่างเราก็ คิดเองไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ เราก็อาศัยความรู้อาศัยประสบการณ์จาก ท่านอื่นนะครับช่วยเหลือเรานะครับ ก็ช่วยให้เราได้คลายความวิตกกังวล หรืออาจจะพอมองเห็นหนทาง แก้ปัญหาต่างๆออกไปได้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ดีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เราเองก็ไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เราทำณวันนี้ณตอนนี้มันจะ ไปได้ไหมหรือมันจะไปไม่ได้หรือมันจะ ก้าวหน้าหรือมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ แต่ณวันนี้เราคำนวณแล้วว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มี นะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีนะครับ เราก็ใช้โอกาสตรงนี้แหละ ในการปรับ หรือในการทำหรือใน หรือลงมือทำนะครับบางทีมันอาจจะ ดูเหมือนว่าเอ๊ะมันจะ มันจะได้หรือเปล่า เนาะในงานบางอย่างนี่มันดูว่าโอ้ มันจะได้หรือเปล่านะมันทำไมมันดู ลึกลับซับซ้อนนะแต่ไม่ใช่เรื่องอะไรผิดกฎหมายนะเพียงแค่ว่าเอ๊ะมัน เรื่องแบบนี้เราจะบางทีเราคิดไม่ออกนะครับเราต้องพูดคุย กับหลายๆคนนะก็อาจจะทำให้เรา คลายความกังวลไปได้นะครับหรือปรึกษาหารือ คนในครอบครัวคนในคนที่สนิท เป็นที่ปรึกษาเรานะครับผมอันนี้ก็ช่วยให้เรา ได้ ได้มีความคิด ที่จะไปต่อได้นะครับ ผมก็ใช้วิธีการนี้หลายครั้งนะเหมือนกันนะ คือบางทีบางทีเราเองเราไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นมากพอ นี่แหละครับการที่เรามีเพื่อนมีคนรู้จัก อ่าอย่างที่เขาเคยประสบมาบ้าง การที่ได้ปรึกษาพูดคุยนะครับ ก็ช่วยให้เราโอ้เห็นหนทาง เราก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีหนทางแบบนี้นะครับ อะไรลักษณะนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็คงจะเป็นไปตาม ความคาดหวังความคาดหมาย อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่เราก็ต้องทำให้ดี ทำให้ถูกต้องที่สุดนะครับอันนี้คือเรื่องงาน เนาะมันอาจจะดู เหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องง่ายนะบางทีนะแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ ต้องทำให้ถูกต้องนะครับ ต้องทำให้ถูกต้อง บางทีเราคิดง่ายๆเนาะมันอาจจะนำพาไปสู่ ความยากในภายหลังก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องขอบคุณผู้ที่ให้คำปรึกษาเรา ครอบครัว นะครับเพื่อนฝูง น้องๆอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่จริงแล้วผมก็ เห็นหลายๆท่านนะครับประสบความสำเร็จ ผมก็หวังว่า แต่ว่าก็แน่นอนท่านก็ไม่ค่อยได้ออกมาพูดอะไรอย่างนี้หรอกแต่สิ่งที่ท่านทำให้เห็นเนี่ย เราก็ค่อยๆแกะออกมาดูสิว่า Key Success ของแต่ละคนของแต่ละท่านนี่คืออะไร แต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะ หนึ่งเลย ก็มุ่งมั่นทำงาน อยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ของเขานั่นแหละ มุ่งมั่นทำงาน ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่หยุด ที่จะขยันหรือมุ่งมั่นในการทำงาน ทำเรื่อยๆจนเกิดความชำนาญเชี่ยวชาญ แล้วก็ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อ่ามีอะไรเข้ามาใหม่ๆก็ เติมเต็มเข้าอบรม upskill มีผลงานอยู่สม่ำเสมอนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นนะครับ นอกจากการทำงานแล้ว สิ่งที่เราสังเกตได้อีกอย่างหนึ่ง การพูดจาประนีประนอม ไม่ได้แบบว่า ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกันไหมเนาะแต่มันก็ทำให้บรรยากาศของการพูดคุยกันนั้นรู้สึก เบาสบายนะครับไม่ได้เครียดอะไรประมาณนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือ เรื่องอบายมุขนี่ น้อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยแตะต้องกับเรื่องพวกนี้ หมายถึงว่าเท่าที่ผมเห็น อีกแบบหนึ่งอะนะอีกแบบนี้อะนะ เขาก็ไม่ค่อยดื่มไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่อาจจะมีบ้างเวลา มีงานสังคมอะไรก็มีบ้างแต่ไม่มากนะครับ มันเลยทำให้ เขามีเงินเก็บ อ่ามันเลยทำให้ เขามีเงินเก็บ แล้วนอกจากนี้นะผมก็ยังสังเกตเห็นว่า เขามีวิธีคิดเรื่องการเงิน ไปแบบแปลกๆนะเช่น อ่า รถยนต์เนี่ยป้ายแดงเนี่ย ส่วนใหญ่หรือเท่าที่ผมรู้จักนะก็ซื้อดาวมา แล้วก็ผ่อนไป บางคนก็มีแนวคิดว่า เราจะไปจ่ายเงินสดทำไม เราก็ เก็บเงินสดไว้หมุนเอาไปทำธุรกิจ เอาไปลงทุนแล้วเอากำไรนั้นมาจ่าย อ่าเราจะได้ยินคำสอนแบบนี้ด้วย แต่ก็ยังมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะก็คือซื้อเงินสดเลย คือซื้อเงินสดเลยนี่แหละครับเจ็ดแปดแสนนี่แหละ <laughs> ซื้อเลยเงินสดเพราะว่าเขาไม่อยากจ่ายดอกเบี้ย อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะเห็นวิธีคิดที่มัน หลากหลายมากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว มันไม่ผิดมันไม่มีแบบไหนผิดนะครับ อ่าเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ซื้อเงินสดเนาะ เราเอาเงินไปลงทุน เราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราไปลงทุนนั้น จะได้ผลกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่แน่นะก็หลายๆคนก็ทำได้เหมือนกัน นะครับหลายๆคนก็ทำได้เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล อ่ามันขึ้นอยู่กับ skill ทักษะพรสวรรค์ ความรู้ด้านการ ลงทุนหรือการลงมือทำ เช่นเดียวกันกับคนที่เขาเอาเงินสดไปซื้อรถ เขาก็รู้สึกว่าอันนี้มันจบ จบคือเขาไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอีกเขาจ่ายเท่านี้คือจบเลย ไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยมีหนำซ้ำ เมื่อเราซื้อเงินสดเราได้ส่วนลดอีก เป็นแสนเลยนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ว่าผมอยากจะชี้ให้เห็นถึงว่าวิธีคิดของผู้คนนี่มีความหลากหลายนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จ บางทีนะ เขา สมมุติว่าทำงานเงินเดือนหรือมีรายได้มา เขาไม่ไม่ไม่ไปลงทุนอย่างอื่นเลยนะครับ เขาก็ซื้อสลากออมสิน อะไรลักษณะนี้ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่ผมได้ทำตาม นะครับ ถึงแม้เรา อาจจะไม่ได้ซื้อเยอะนะครับแต่ว่า มันก็ทำให้เราเห็นถึงว่าอ๋อ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปลงทุนทำกิจการอะไรเยอะแยะมากมายก็ได้นะ เพียงแค่ว่าเรารู้ตัวเราเองนะครับว่าเราจะ เก็บแบบไหนออมแบบไหนมันเป็นเรื่องของเราเลยนะครับ อ่าถ้าเรายังไม่เห็น จุดที่เราจะลงทุนเราก็เอาเงินมาพักไว้ตรงที่ สลากออมสินก่อนนะครับอย่างนี้ก็ได้ดอกเบี้ยนะ อาจจะไม่มากหรอกแต่ก็มีสิทธิ์ถูกรางวัลนะครับ อ่าก็มีลักษณะนี้ก็ถือว่าดีเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วที่สำคัญนะ ผมได้ ได้ยินท่านพูดอีกคำหนึ่งนะครับก็คือ คล้ายๆกับว่าวันหนึ่งนี่คือกำหนดเลย ว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ รู้สึกว่าตัวเลขก็น่าจะสักอยู่สัก ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อวัน อ่าซึ่งซึ่งรายได้เงินเดือนของท่านก็ ก็ไม่น้อยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันน่าจะประมาณสัก ครึ่งหนึ่งหรือมั้งผมว่าเนาะ ครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็เก็บออม หรือใช้จ่ายอย่างอื่นอีกอีก ครึ่งหนึ่งก็เอามาใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันนี่เราจะแสดงให้เห็นนะครับว่า ความหลากหลายในการเก็บออมเงินอันนี้ผมแกะออกมานะ ผมไม่ได้แบบว่า ไปถามท่านตามตรงนะอันนี้คือตัวอย่างที่ผมแกะออกมาว่า อ๋อวิธีคิดเป็นแบบนี้ทำแบบนี้ นะครับก็มีเงินเก็บเงินออมเช่นเดียวกันนะครับ ครับทีนี้ มาลองพูดถึงว่าสิ่งที่ผมสังเกตเห็นความสุขจากท่านที่ไปแคมปิ้งนะครับ ในโลกโซเชียลของเรานี่แหละ เป็นยังไง ถ้าเป็น ส่วนหนึ่งเลยนะ แล้วก็แต่งเต็มด้วยนะอาจจะเป็น แวนไลท์รถตู้นะครับก็มีการบิ้วมีอะไรทุกอย่างครบถ้วน ก็ไป หลังเกษียณก็คือไปอย่างเต็มที่เลย ไปหลายวัน บางท่านส่วนใหญ่นะผมคิดว่าน่าจะไปกับภรรยานี่แหละ นะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ไปคนเดียวนะครับอันนี้คือในกรณีที่เราเกษียณแล้ว ก็ไปแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความสุขดีนะครับไปตามอุทยานแห่งชาติหรือไปตาม ลานกลางเต็นท์ต่างๆนะครับ รู้สึกว่าก็ไปต่อเนื่องมาหลายปีแล้วเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมเห็นอีกแบบหนึ่ง ก็อาจจะอายุยังไม่มาก อยู่ในวัยหนุ่มสาววัยทำงานนี่แหละ ยี่สิบกว่าสามสิบกว่านี่แหละนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้มันมันสามารถที่จะทำ YouTube หรือคอนเทนต์อะไรต่างๆได้ เนาะอันนี้ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นรายได้ ได้เที่ยวด้วยนะครับได้เที่ยวด้วยแล้วก็มี มีรายได้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องมียอด ผู้ชมอะไรต่างๆถึงด้วยนะก็ต้องทำดี มีคุณภาพนะครับอย่างของผมเองนี่ก็ถือว่า ปลายแถวนะ <laughs> ไม่ได้แบบว่าเป็นอาชีพอะไรนะครับอันนี้เราก็ทำด้วยความสุขของเรา เราก็สังเกตเห็นเนาะโอ้คนหนุ่มคนรุ่นใหม่ เขาก็ทำ เป็นช่องแคมปิ้งท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ ก็ดีนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ดูแล้วก็ถือว่ามีรายได้เพิ่มเติมเข้ามา อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อีกรูปแบบหนึ่ง ก็ ใช้รถไปด้วย อันนี้ไม่จำกัดรถเลยทีเนี้ย อันนี้อาจจะเรียกว่าตัวจริงเลยก็ได้นะ ก็คือ รถที่มีอยู่นี่แหละ รถกระบะรถเก๋งอะไรก็แล้วแต่ เขาจะนอน นอนในรถเลย แล้วก็ไปทำงานจริงๆนะครับ ไปนอนตามปั๊มตาม แม็กแคมป์เรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็นอนในรถเลยนะครับ นอนหน้ารถนอน ในรถนะครับ แบบแคมปิ้งบ้างหรือแบบ อ่า ไปทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาไม่นอนโรงแรมนะครับ อันนี้คือตัวจริงเลยนะครับ นักเดินทางอาจจะไม่ได้ เรียกร้องว่าต้องมีนู่นนี่นั่นมากมาย แต่มี อุปกรณ์ยังชีพ มีการเอาตัวรอดได้ อันนี้ผมก็ถือว่าเก่งมากนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
อ่า เดี๋ยวกลับบ้านมาดีกัน อีกรอบแล้วลูกนะ สาม